อืมเหมือนข้ามอะไรไปนิดหน่อยนะครับพี่ป้อมว่าตอนเจอเจอแจ๊สมันก็ต้องเจอนักร้องนำวงนี้ดิ
ข้ามอะไรครับพี่
Paper Planes เป็นไงบ้างครับเคมี
ครับ
เออ
เคมีได้ไหมเจอไฮเป็นไงเป็นไง
เจอตอนแรก
จำได้ไหมแว็บแรกอ่ะ
แว็บแรกเหรอมันก็มันมันอยู่ <laughs> ก็มันมันอยู่
เอาเอาเลยเอาเลย ไฮมันไม่มาเอาเต็มที่เอาเต็มที่ไฮไม่มา
เอาเต็มที่นะมันมันอยู่ตอนนั้นมันน่าทำผมสีครับ
อ่า
ทำผมสีแล้วแบบว่าหน้าตึงๆนิ่งๆหน่อยอะไร
อ่า
อ่
เงี้ยเออผม
อ่า
าเด็ก cool keep keep cool
ก็โอ้ ใช่เด็ก cool
เออเด็ก cool
เออ
act อยู่เลย
เขาเป็นเป็นเป็น character
<laughs>
character เขา
เขาเออ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าผมก็ติดตามผลงานอยู่แล้วอะไรอย่าง
อ่ะ
อ่า
นี้เออก็รู้จักว่าอ๋อไอ้นี่มันแบบประมาณนี้
อืมอืม
อื ม
แนวเพลงฟังประมาณนี้แบบก็คือแบบ รู้สึกว่า first impression มันเข้ากันได้
อืมอืม
อ่า
อ่า
เพลงแรกที่ซ้อมกับไฮคือเพลงอะไรครับ
เพลงแรกเหรอ น่าจะ ให้เพลงมาแกะก่อนว่าแบบเอ้ยเล่นเพลงประมาณ
อ่า
อ๋อ
นี้นะแล้วลองมาเล่น
มันน่าจะเป็น feel
อ๋อ
ด้วยกัน
นั้นมันน่าจะเป็น
อ๋อปรับ
feel
ใช่ใช่
สปรับสภาพ
นั้นอ่า
ใช่
น้ำกันหน่อยอ๋อโอ
ใช่
ใช่
เคโอเคโอเค
ดูฝีไม้ลายมือปรับโทนกันหน่อยเออ
ใช่ครับ
อืมอืมอืมอ่าอ่า
ตอนนั้นเป็นว่าเพลงที่น่าจะเป็นสาย emo อยู่ใช่ไหมครับ
จะออกไปทาง electric electronic rock อะไรอย่างงี้มากกว่าครับ
อ่า อ่า
ใช่
อืม
อ่า
เน้น sound แบบเท่ๆ
อืมอืม
เออ
เน้นเท่ไม่เน้นสื่อสาร
อ่าอ่า
โอ้แต่มันก็เป็นต้นกำเนิดนะสิ่ง
จะเท่ จะเท่อย่างเดียว
อ่าใช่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 
ที่เราได้ยินวันนี้นะ
ครับ
มันก็เป็นต้นกำเนิดนะ
เออรายการกูเหมือนได้ระบายจริงๆอะนะ
อืม ฮะ
เน้นเท่ไม่เน้นสื่อสาร
เมื่อก่อนก็จะยัดกันอย่างเดียวว่าเฮ้ย sound นี้เท่ท่อนนี้เท่อ่า
เอาเอาอย่างนี้เอาเข้ามาเอาเข้ามา
เออเออ
ก็ช่วงทดลองพี่
ครับ
เออ
สนุกสนุก
แล้วตัวเซนเองอะครับฟังอะไรมาเป็นพื้นฐานก่อนที่มาเจอ Paper Planes อะไรเงี้ย
อืม
ก็ผมชอบพวก Paramore อะไรอย่างนี้ใช่ครับก็จะ
อืม
อืม
ใกล้ๆกัน Bring Me
อ่าฮะ
Bring Me Horizon อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอืม
อ๋อ ใช่ครับ
มีความเป็นอิเล็กทรอนิกส์ผสมร็อก อืมแต่จะร็อกระดับไหนนี่ก็
ครับ
อ่ะ
nu บ้าง nu metal บ้าง
ถือว่าเป็นถือว่าเป็น gen ใหม่ๆนะพี่นะถือว่าเป็น
อืม
ศิลปิน gen ใหม่ๆอ่าน้องๆก็ฟังกันมา
อืมในวันที่รวมกับไฮเนี่ย
ครับ
มองเห็นอนาคตตัวเองยังไงบ้างในวันนั้นอ่ะ
เราแค่ผมรู้สึกว่านี่แหละคือ ความชอบของผมที่มันแบบมันคือความชอบของเราจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมอาจจะมีวงที่มหาลัยหรืออะไรเงี้ยตอนนั้นเราอาจจะยังหาตัวเองไม่เจออะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
พอมาอยู่อันนี้ปุ๊บเรา ไม่ได้มองว่าเราต้องต้องดังแค่ไหนแต่เราแค่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือ
อืม
ทางของเราแหละตัวของเราแหละเราก็แบบ
อืม
ลุยเลย แล้วอนาคตก็ค่อยว่ากันว่ามันจะไปได้แค่ไหนอะไรเงี้
อืม
อ๋
ย
อ๋อ
อ
แล้วตอนที่เจอผมเนี่ยมองเห็นอนาคตปะ
มืดมน
มืด
มืดบนเลยโอ
หมดเล้ยพยายามจะปูให้
ยพี่ขอบคุณมาก แหม
หาไม่เจอ
กราบเท้างามๆ <laughs>
กราบหัว
ส่งยังแบดแซดยังบ่อย เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยโทษพอหนุ่มแบด